ดื่มน้ำ ออกกำลังกาย หายใจเป็น ลดหวานมันเค็ม Healthy นี่คือสโลแกนของเรา
โอ้โหสุดยอดเลย สโลแกนของ สวัสดีครับห้องเรียนวิศวกรสังคมวันนี้อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับว่าทำไมผมอยู่ที่นี่เพราะเขารวบรวมผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เกิดจากโครงการห้องเรียนวิศวกรสังคมที่นักศึกษาและอาจารย์ได้ลงพื้นที่ไปปฏิบัติงานในชุมชนท้องถิ่นกระจายตัวไปในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีผลิตภัณฑ์ดีๆเยอะแยะมากมายเลยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผม ครับขณะนี้ผมกำลังนั่งอยู่ในห้องนี้นะครับเป็นห้องเรียน Smart Classroom นะครับที่นักศึกษาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับโครงการวิศวกรสังคมครับและผมนั่งอยู่กับผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมได้นั่งอยู่คนเดียวนะครับผมนั่งอยู่กับพี่จารีนะครับเดี๋ยวท่านพี่จารีแนะนำตัวหน่อยครับสวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์จารีนะคะจากวิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยวนะคะสาขาธุรกิจการบินค่ะ
ครับอาจารย์ไอผลิตภัณฑ์ด้านหน้านี่ของอันไหนของอาจารย์ครับอาจารย์
มีค่ะอันนี้เลยเห็นห่อใหญ่ๆอันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ทองพับทองม้วนนะคะทำมาจากหญ้าหวานจ้ะแต่ว่าในนี้ของเรานะคะที่มาไม่ใช่มีเฉพาะของอาจารย์อย่างเดียวนะคะ
มันมีเยอะมากเลยที่เห็นอยู่ในขณะนี้
ใช่ค่ะมีของโครงการอื่นๆด้วยนะคะมีทั้งในส่วนของซอสสบู่นะคะทั้งของใช้แล้วก็ของทานได้นะคะ
ครับ อาจารย์ปวดเมื่อยไหมครับ
ก็มีเหมือนกันสอนวันนี้เยอะค่ะ
สอนเหนื่อยมากนะอาจารย์ผมแนะนำตัวนี้เลยนี่อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากโครงการวิศวกรสังคมอันนี้คือวัชพืชนะครับวัชพืชแล้วก็น้องก็ทำเป็นน้ำมันสมุนไพรน่าสนใจมากเดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ไปดูกรรมวิธีในการทำตัวนี้กันครับอาจารย์ครับครับไปครับอาจารย์
เหนื่อยค่ะหลายงานเลย อ๋อ โหน่าสนใจมากค่ะ ได้ค่ะ ได้เลยได้ค่ะ ได้เลยจ้ะ
ครับตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่สวนของคุณลุงประเสริฐนะครับ ผมมาตามหาน้องๆนักศึกษาที่เขามาทำห้องเรียนวิศวกรสังคม เขามาทำอะไรที่นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับเนี่ยเจอแล้วสวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับผมวันนี้เรามาทำอะไรเดี๋ยวแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวปานพีเสาสุภานะคะ มาจากสาขาพืชศาสตร์ค่ะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ
โอเควันนี้เรามาทำอะไรที่นี่
ค่ะ วันนี้ก็มาศึกษาสมุนไพรนะคะ จากชุมชนบ้านสวนปรางค่ะ
ครับผม
ค่ะ ซึ่งเราจะนำสมุนไพรหลากหลายชนิดนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ของชุมชนเนี่ยไปทำสกัดเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งค่ะ
ครับ อ่า
นี่นะคะ อย่างเช่นกระทือค่ะ
อ่า อันนี้กระทือ
ใช่ค่ะ
นี่ทำอะไรได้บ้าง
สามารถนำไปทำน้ำมันหอมระเหยได้ค่ะ
ครับ
มีสรรพคุณก็คือลดการอักเสบค่ะ
จ้ะ
อย่างจากแผลจากผิวหนังอะไรแบบนี้ค่ะ จากข้างในได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือโดไม่รู้ล้มค่ะ
ตัวนู้นนี่โดไม่ได้ล้มเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่แสดงว่าเราเดินเดินนี่ก็คือเหมือนดูเหมือนว่าเป็นวัชพืชเราไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นสมุนไพร
ใช่ค่ะ
เนาะไอ้โดไม่รู้ล้มนี่มีอะไรบ้าง
ลดคลายกล้ามเนื้อค่ะลดการอักเสบของผิวหนังของแผลได้เลยค่ะ
ครับ โอเค
ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอีกสมุนไพรอีกหลากหลายชนิดค่ะ
มีอะไรอีก ครับ
สามารถเดินไปดูด้านนี้ได้เลยค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นนะครับ ถึงยังครับ
ถึงแล้วค่ะ
นี่อะไร
อันนี้คือต้นสาบเสือค่ะ
ต้นสาบเสือ
ใช่ค่ะ
สาบเสือนี่ทำอะไรได้บ้าง
มีสรรพคุณหลากหลายอย่างเลยค่ะ
ครับ
อย่างเช่นนำมาสมานแผลค่ะ
สมานแผลก็คือเราใช้ใบมันเนาะ
อันนี้คือใช่ค่ะนำมาขยี้
เก็บใบมันมาแล้วก็ขยี้
ใช่
แล้วก็กลิ่นมันเป็นแบบไหนเนี่ยกลิ่นมันก็จะสาบๆนิดนึง
ใช่ค่ะนี่แล้วถ้ามีแผลก็สามารถนำมา
แล้วก็ เอา มาทาได้
ทาแผลได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็สามารถลดการอักเสบได้ค่ะ
ครับแล้วห้องเรียนวิทยากรสังคมเราเอาสาบเสือไปทำอะไร
ไปทำเป็นน้ำมันสมุนไพรค่ะ
อ๋อแสดงว่าเราก็ต้องเก็บ
ใช่เก็บทั้งต้นเลย
ต้นสาบเสือที่เป็นทั้งต้นเลยก็คือลอง
ใช่ค่ะสามารถถอนไปได้เลยค่ะ
แล้วลองถอนดูดิ แล้วก็เราถอนเสร็จปั๊บเราไปไหนต่อเราไป
เอาไปทำเป็นน้ำมันสมุนไพรค่ะสกัดก่อนใช่ค่ะ
ที่บ้านคุณลุงใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเรานั้นเราช่วยกันเก็บ ต้นสาบเสือแล้วก็ไปทำที่บ้านคุณลุงโอเคมาไป
ช่วยกันเก็บแล้วก็นำไปทำค่ะ โอเคค่ะ
สมุนไพรที่ผ่านป่าดิบมาคงแกคงเลื่อนมันก็อย่างหลากหลายแต่คนทั่วไปนอกจากคนที่เข้าใจเอาสมุนไพรเอามาใช้มีประโยชน์มันมีน้อยโดยเฉพาะคนในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลนี้ตอนนี้ตำบลคลองซ้ายยังไงผมคนเดียวเลยเพราะคนอื่นเขาก็ตายไปมั่งได้มั่งมันนะครับเหมือนผมทำหญ้าแต่ว่าทำหญ้าส่วนมากเป็นเอามาหญ้ามาพลึก เรื่องเส้นเรื่องเอ็นเรื่องอะไรแบบนี้เคยทำอยู่นะทำนานเดียวถ้ารวมแล้ววันเคยผมทำมันคือหญ้า แบบว่าครบจักรวาลไม่ใช่ว่าให้ถูกโรคแต่ว่าหลายๆโรคถ้ากินไปแล้วมันดีขึ้น เลยก็ทำมาประมาณ20กว่าปี26ปีแล้วก็ทำจน ทางสาธารณสุขก็ยอมรับแล้ว คือต้องไปอบรมทุกปีเขาก็เลยตั้งเป็นหม้อชาวบ้านหม้อพื้นบ้านก็จากอาจารย์ว่าโอ้ไอ้ที่อบไม้ที่นะเขาก็ให้มาผมก็ขอบใจขอบคุณทางราชภัฏทางอาจารย์ทุกท่านเลยครับนี่ซึ่งสมุนไพรสำหรับผมนี่มีค่าสุดๆแล้วตอนนี้ป้ามันที่ว่าไม่อยากไปทางกันนี่โดยเฉพาะในป่าแก้นะครับผมว่าอยากให้ใครก็ได้ ราชภัฏใครก็ได้มาเอาเลยของผมให้ผมให้เลยนี่ให้เลยไปใช้ประโยชน์ได้
หลังจากที่เราไปเอาสมุนไพรมานะครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่ที่บ้านข้างบ้านของคุณลุงประเสริฐนะครับ เราจะมาเอาสมุนไพรที่เราได้มาเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนในโครงการห้องเรียนวิศวกรสังคมนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักครับกับ บุคคลสองท่านนะครับที่มีความสำคัญต่อกระบวนการสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ ท่านแรกนะครับเป็นอาจารย์ท่านอาจารย์เกษรครับอาจารย์ครับแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักเลยครับ
ค่ะค่ะ อาจารย์เกษรเมืองทิพย์นะคะ เป็นอาจารย์สาขาวิชาพืชศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นคุณป้า มาลีครับเชิญครับคุณป้าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสุมาลีวิทิพรอดค่ะ เป็นชาวบ้านหมู่ 5 ตำบลคลองสระเนี่ยค่ะ ที่อาจารย์ได้มาสอนทำยาสมุนไพรค่ะ
ครับอาจารย์ครับเราใช้สมุนไพรอะไรบ้างและเรามีขั้นตอนกระบวนการในการสร้างผลิตภัณฑ์ยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะเราเน้นหนักเน้นไปที่การเอาวัชพืชส่วนหนึ่งนะคะที่มันขึ้นตามในสวนในไร่ทั่วไปแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือวัชพืชคือกำจัดทิ้ง
ครับ ครับครับ
ค่ะแต่จริงๆแล้วในแง่ของการให้สรรพคุณในแง่ของสมุนไพรเนี่ยเขาจะมีประโยชน์อยู่มากมายเลยนะคะสมุนไพรที่เราเอามาใช้ในการสกัดครั้งนี้
ครับครับ
ร่วม20ชนิดค่ะใช่ค่ะ
โอ้เยอะมากเลยนะทีนี้พอเราได้สมุนไพรทั้งหมดมาแล้วเนี่ยเรามีขั้นตอนกระบวนการในการทำยังไงครับ
ขั้นตอนกระบวนการมันมีทั้งพืชหัวแล้วก็พืชใบถูกไหมคะเราจะแยกออกจากกันเวลาที่เราจะเอามาหั่นหรือว่าเอามาทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยมันจะได้เวลาทอดเนี่ยมันจะได้ไม่เกิดการไหม้หรือความสกัดออกมาจะได้สม่ำเสมอกัน
อ่าครับ ครับ ตั้งแต่ผมอยากให้อาจารย์อธิบายตั้งแต่กระบวนการแรกเลยก็คือตั้งแต่เอามาปั๊บ
กระบวนการแรก ได้มาปุ๊บเราต้องทำความสะอาดเบื้องต้น
ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนครับ
ทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนให้สะอาดให้มันพร้อมที่เราจะเอามาสกัดให้ได้ค่ะแล้วก็พอล้างปุ๊บเราก็มาแยก
ครับ ครับ
แยกหรือว่าแยกตอนล้างก็ได้
แยกหัวแยกใบ อ่า
แยกเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายการที่เราจะสกัดเนี่ยเราต้องเอามาหั่นให้มีขนาดที่เล็กเพื่อง่ายต่อการที่จะเอาสารที่อยู่ในตัวสมุนไพรเนี้ยออกมา
ครับครับ ครับ เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงผลิตภัณฑ์ก็คือตรงนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เลยค่ะ
ขอดูหน่อยครับ โอเค อาจารย์ครับกว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์ในขวดเนี้ยมีกระบวนการมีขั้นตอนยังไงบ้างช่วยทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับอาจารย์
ได้ค่ะได้เลยค่ะค่ะ
ครับ ครับผม ระวังนะ
ป้าเอาหัวนะอย่าเอาเพิ่งเอาใบ
อันนี้ก็คือเรากำลังสกัดใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นขั้นตอนการสกัดแล้ว
เอ
ค่ะค่ะกลิ่นเริ่มออกกลิ่นเริ่มออกค่ะกลิ่นเริ่มออกค่ะ
กลิ่นเริ่มเป็นกลิ่นของ สมุนไพรนะครับ
ค่ะ
ต้องเคี่ยวตลอดเลย
เคี่ยวเรื่อยๆค่ะค่อยๆค่อยๆคนไปเรื่อยๆก็อย่าให้มันไหม้ค่ะ
โอเคนะครับเมื่อกี้เราสกัดหัวไปสักระยะหนึ่งทีนี้เราก็จะใช้ใบมันใช่ไหมครับคุณป้าครับคุณป้าเราเอาเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ใบมันนี่นานไหมครับเวลาเคี่ยวใบมันไม่นานนิดนึงนะครับ
ไม่นานค่ะ มันประมาณ
แป๊บเดียว
5 นาที
ใช้เวลาเร็วกว่าตอนที่เราสกัดหัวใช่ไหมครับ
น่าจะ ค่ะ
ครับท่านอาจารย์เกษรครับ
เร็วกว่า
อาจารย์สนใจพื้นที่นี้ลงพื้นที่มาอาจารย์สนใจ ด้วยเหตุผลอะไรครับอาจารย์ลงมา
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ สาขาพืชศาสตร์เนี่ยค่ะมาทำโครงการบริการไว้ตั้งแต่ในหลายปีที่ผ่านมา
ครับ ครับครับ
แล้วก็เราก็เจอปัญหาแล้วก็ได้คุยกับชุมชนสมุนไพรมันเป็นวัชพืชที่ชุมชนเนี่ยเอามา
ครับ
สมมติว่าไถทิ้งกำจัดทิ้งแต่ว่าไม่ได้เกิดมูลค่าอะไรเลยก็มองเห็นว่าน่าจะเป็นวิธีการหนึ่งที่เราจะเพิ่มมูลค่าของสมุนไพรเนี่ยค่ะเป็นน้ำมันไพลโดยที่ลองศึกษาบริบทว่ามันมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะพอเราก็จัด
ครับ อืม ครับ ครับ
ให้นักศึกษาในสาขาพืชศาสตร์เนี่ยค่ะได้มาศึกษา
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
ทักษะวิศวสังคม
ทักษะวิทยากรสังคมชุมชนชาวบ้านผู้นำชุมชนเนี่ยค่ะแล้วก็ไปดูว่าในสวนในไร่เนี่ย
ทั้ง ครับ ครับ
มันมีสมุนไพรอะไรบ้าง
อ่า ครับ
หน้าตาแบบไหนเรามีได้เป็นคู่มือมาด้วยค่ะอาจารย์
อ๋อมีคู่มือด้วย
เราได้เป็นคู่มือมาหลังจากที่เด็กลงมาแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นคู่มือเกี่ยวกับเรื่องของการอาจารย์ก็เอามาสร้างเป็นองค์ความรู้ใช่ไหมครับคู่มือ
ใช่ค่ะเป็นคู่มือเกิดขึ้นค่ะ
อ๋อสวยนะครับจากที่ราชภัฏได้ลงพื้นที่มาให้องค์ความรู้กับคุณป้าคุณป้าได้ประโยชน์อะไรจากการที่ทำเกี่ยวกับกระบวนการผลิตภัณฑ์นี้บ้าง
ก็ได้มีความรู้อะค่ะ
ครับ
ได้มา ทำพัฒนาใช้ในชุมชนได้อะค่ะ
ครับครับก็คือ
ขอบคุณราชภัฏมากเลยค่ะ ที่มา ตั้งแต่ ทำสมุน ยาหม่องเพลย
ครับ
ลูกประคบอะไร
ครับ
เข้าร่วมทุกอย่างเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีไหมครับคุณป้าที่เอาสมุนไพรมาทำเป็น
ก็ยังไม่ม
ไม่มีอันีนี้คือถือว่าเป็นครั้งแรกที่ว่าเอาเด็กๆมาช่วยมา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เก็บสมุนไพรแล้วก็มา
เป็นครั้งแรกค่ะ
ใช้กระบวนการแล้วก็ได้มาเป็นแพคเกจจิ้งเลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นขวดตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณป้ารู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่เห็นเด็กๆมาครับ
ดีใจค่ะรู้สึกขอบคุณราชภัฏมากค่ะ
การที่ได้ให้นักศึกษามาเป็นส่วนร่วมเรียนรู้ร่วมกับชุมชนเนี่ย นักศึกษาได้ประโยชน์นะคะอย่างเช่นนักศึกษาได้ลงพื้นที่จริงนักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะแล้วก็เขาจะสามารถเอาไปนำไปพัฒนาต่อยอดในการที่จะคิดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้หลากหลายเลยเพราะว่าเราสามารถที่จะให้เขาได้รู้จักว่าสิ่งที่มันเป็นวัชพืชหรือเหลือใช้หรือว่าไม่มีประโยชน์เนี่ยสามารถสร้างเป็นมูลค่าเพิ่มได้
ครับ ครับ ครับ
นะคะสามารถไปต่อยอด สร้างเป็นอาชีพในวันข้างหน้าหรือโอกาสต่อไปได้อย่างกรณีของชุมชนก็เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ชุมชนก็หนึ่งการที่เราเอาสมุนไพรหรือว่าเอา เราเรียกว่าวัชพืชเนาะวัชพืชเนี่ยมาแปรรูปเนี่ยมันเป็นการที่เขาสามารถที่จะ
ใช้ได้ในชุมชนเนาะครับ
ต่อยอด ได้สามารถทำเองได้เพราะว่าสมุนไพรพวกนี้มันมีอยู่ใน
ค่ะ
อยู่ในท้อง
ชุมชนมันสามารถทำเองได้แล้วเมื่อได้ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ทราบว่าป้ามาลีหรือหลายๆท่านเนี่ยก็ได้เอาไปใช้อย่างเช่นพอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะแบบเอาไปฝากคนนู้นเอาไปฝากคนนี้เขารออยู่เอาไปใช้ประโยชน์เกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ดีใจค่ะที่ชุมชนได้เอาไปใช้แล้วก็มีประโยชน์แล้วก็เกิดประโยชน์กับเขา นะคะค่ะ
ครับผมจากวัชพืชที่ไร้ค่านะครับสู่การสร้างมูลค่านะครับได้มาเป็นแพคเกจจิ้งที่สวยงามอย่างนี้ของคณาจารย์และนักศึกษาสาขาวิชาพืชศาสตร์
ค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเราจะมีผลิตภัณฑ์อีกเยอะแยะมากมายเลยครับจากราชภัฏสุราษฎร์ธานีโดยโครงการห้องเรียนวิศวกรสังคมนะครับเราจะตามไปดูที่มหาวิทยาลัยนะครับไปกันเลยครับผม
การสังเกตเนี่ยเป็นทักษะสำคัญพื้นฐานประการแรกที่จะทำให้เราเนี่ย เก็บข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่อยู่รอบตัวเรา เราสังเกตในข้อเท็จจริง เห็นอะไรบ้าง นะครับแล้วก็สังเกตในความรู้สึก สิ่งที่เห็นเนี่ยเรารู้สึกกับมันยังไงการตั้งคำถามเนี่ยเป็นการถามเพื่อให้ได้ข้อมูลมาซึ่งสิ่งที่อยู่รอบตัวเราสิ่งที่เรากำลังศึกษาสิ่งนั้นคืออะไรและสิ่งนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรสิ่งนั้นเนี่ยทำไมต้องเกิดสิ่งนี้ขึ้นการฟังอย่างลึกซึ้งและสุนทรียสนทนาถ้าเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังอธิบายได้ยินในสิ่งที่เขาไม่ได้พูด สามารถที่จะเก็บข้อมูลเหล่านี้ได้ ประการที่4ครับเรื่องของการบันทึกภาคสนามนะครับเรื่องราวต่างๆเอาไว้ ในบันทึกและความทรงจำและนำมาสู่การถอดบทเรียนต่อไปในอนาคตนะครับ ประการสุดท้ายครับเรื่องของการสร้างความรู้จากข้อมูล เมื่อได้ข้อมูลมาทั้งหมดแล้วเนี่ยเราต้องมานั่งวิเคราะห์กันมานั่งสอบทานข้อมูลกันว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันตรงตามข้อเท็จจริงหรือไม่
ครับเรากลับมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับผมก็ยังอยู่กับพี่จารีนะครับแล้วก็เราอยู่กับผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายที่อยู่วันนี้พี่จารีครับในส่วนของพี่จารีทำผลิตภัณฑ์ตัวไหนครับ
ค่ะ อ๋อสำหรับของพี่นะคะพี่ทำตัวนี้นะคะแต่วันนี้พี่ไม่ได้มาเดี่ยวเนาะพี่พานักศึกษามาด้วยนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ทองม้วนนะคะหญ้าหวานนะคะ
ครับแล้วการทำงานในพื้นที่โครงการวิศวกรสังคมของอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะในส่วนของพื้นที่บ้านคลองปราบนะคะที่ลงในส่วนของทองพับทองม้วนหญ้าหวานนะคะเราก็จะมีการใช้กระบวนการนะคะก็คือเริ่มแรกนะคะก็คือเรามีการคิดกับชุมชนก่อนว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เขามีอยู่แล้วค่ะมีตัวไหนบ้างเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีทำมาตั้งแต่
ครับ
U2T แล้วซึ่งก็ค่อนนานอันนี้เราก็เลยต้องใช้ในส่วนของการรวมความคิดต่างๆเข้าด้วยกันด้วยนะคะก็มีนักศึกษาเข้ามาลงสำรวจข้อมูลต่างๆนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
จากนั้นนะคะเราก็ต้องมาคิดกันว่าสูตรไหนถึงจะเหมาะสม
เหมาะสม
สูตรนี้ก็คือเรามีการใช้หญ้าหวานเนื่องด้วยหญ้าหวานมีคุณสมบัติพิเศษในการลดน้ำตาลระดับน้ำตาลในเลือดนะคะใช้สมมุติว่าใช้ น้ำตาลสัก1ช้อนใช้หญ้าหวานอาจจะไม่กี่หยดเราก็มีการยกคุณภาพต่างๆนะคะจากที่เมื่อก่อนอาจจะเป็นแพคเกจจิ้งไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ ไม่ได้เป็นใส่ถุงปกติธรรมดาไม่ใช่สวยขนาดนี้ครับ
ไม่ได้สุกถุงแบบนี้ ค่ะอันนี้ก็จะมีการปรับไปเรื่อยๆแล้วก็ยกคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ให้เหมาะสมสู่ธุรกิจการบินของเราได้ค่ะก็คือมาจาก MIC Model ค่ะปรับยกสร้างซึ่งต่อไปเราก็จะสร้างในส่วนของตลาดที่จะเพิ่มเติมเข้าไปให้กับชุมชนนะคะเพื่อได้มีช่องทางจัดจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะแล้วก็ร่วมกับนักศึกษาค่ะต่างๆเลยคิดวิเคราะห์ต่างๆเก็บข้อมูลต่างๆนะคะแล้วลงมือปฏิบัติจริง
อ่า ครับ น้องๆนักศึกษาได้มีส่วนร่วมในการสร้าง product ตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ได้ไปร่วมกับชาวบ้านค่ะ โดยไปสอบถามว่าในชุมชนเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง แล้วก็เราสามารถยกระดับอะไรให้กับชุมชนที่มีมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนได้ค่ะ
การเรียนในห้องเรียนเนี่ยมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่เมื่อเราได้ลงมือปฏิบัติจริงอะค่ะเราจะได้นำเครื่องมือในวิศวกรสังคมเนี่ยค่ะลงไปปฏิบัติจริงกับชาวบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ
พี่ชาลีครับนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ของพี่ชาลีเนี่ยผมเห็นด้านหน้านี่ขออนุญาต2ผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้น่าสนใจมากนี้เป็นซอสกะปิปรุงรสพี่ชาลีมีข้อมูลไหมครับว่า
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ อ๋อ
กระบวนการของการทำซอสกะปิแบบนี้เขาทำยังไงครับพี่
ได้ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวไอตัวซอสกะปินี้นะคะมาจากท่าเคยนะคะในส่วนนี้ก็คือเป็นซอสกะปิที่ลด ความเค็มนะคะในนี้ก็จะเหมาะสำหรับผู้ป่วยหรือว่าคนที่ต้องการลดในเรื่องของความเค็มพวกโซเดียมพวกเป็นโรคไตก็จะดีมากแล้วก็ร่วมกับคนที่เป็นเบาหวานด้วยก็ทานดีเพราะว่า
ทานคู่กันนู้นเลยกับทองม้วน
ทานคู่กันได้ดีดีเลยค่ะอันนี้มาจากผลิตภัณฑ์ของท่าเคยของท่าฉาง
ส่วนตัวนี้ผมแนะนำเลยอันนี้ผมเคยชิมแล้วเป็นซอสผัดไทยท่าฉางอันนี้แนะนำนะครับอร่อยมากก็คือเราใช้แค่เส้นอย่างเดียวเนาะแต่นี่มันมีซอสอยู่แล้วที่สำคัญคือตอนนี้มีอย.แล้วนะครับ
ค่ะ อ๋อ ก็โครงการวิศวกรสังคมนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยมอบนโยบายนี้ให้ทางอาจารย์ทุกท่านนะคะไปช่วยปรับในส่วนของคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในชุมชนต่างๆที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าโครงการห้องเรียนวิศวกรสังคมนะคะจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วก็เพิ่มศักยภาพของชาวบ้านเพิ่มผลิตภัณฑ์มูลค่าของผลิตภัณฑ์ชาวบ้านให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น
ครับและส่วนของนักศึกษาครับเราได้อะไรบ้างจากการลงพื้นที่โครงการห้องเรียนวิศวกรสังคมครับ
ก็ได้ทั้งสี่ทักษะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และก็นักนวัตกรค่ะ
จริงๆโครงการห้องเรียนวิศวกรสังคมของเรานอกจากได้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้แล้วเรายังมีหมวดที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพพี่จารีว่างไหมครับ
โอเคดูแล้วน่าจะพอมีเวลาว่างจ้ะ
ถ้าว่างเดี๋ยวผมจะพาไปออกกำลังกายนอกเพราะเรากินผัดไทยไปแล้วนะพี่นะเรากินคอมมูนไปแล้วเดี๋ยวผมจะพาไป dance ไปออกกำลังกายกัน
โอเคพร้อมเลยเนี่ยพร้อมกดเลย
พร้อม ครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะไป dance กันครับผมไป
โอเคลุกขึ้น
ได้เวลาออกกำลังกายแล้วครับ1 2 3ไป
อาหารจานเค็มต้องปรุงให้พอด
อาหารจานเค็ม
ี ต้องปรุงให้พอดีน้ำปลาซีอิ๊วที่ช้อนชาช้อนชา
อาหารจานเค็มต้องปรุงให้พอดีน้ำปลาซีอิ๊วที่ช้อนชาช้อนชา
กินเค็มมากไปเสี่ยงไตเรือรัง
มากไป
แล้วเสี่ยงไตเรือรังโรคหัวใจระวังเสี่ยงหนักหน้านักหน้า
กินเค็มมากไปเสียงไตเรือรังโรคหัวใจระวังเสียงนักหน้านักหน้า
รอดเลือดในสมองเราต้องนำผ้า
หลอดเลือดในสมอง
แล้วเราต้องนำผ้าความดันก็ว่ามันน่ากลัวน่ากลัว
หลอดเลือดในสมองเราต้องนำพาความดันก็ว่ามันน่ากลัวน่ากลัว
โอเคครับหลังจากที่ผมได้เต้นมานี่คือครั้งแรกของการเต้นโดยใช้เพลงหนังตะลุงโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเราออกกำลังกายเต้นแอโรบิกเราก็ใช้เพลงสากลใช่ไหมครับแต่นี่คือครั้งแรกของการเต้นโดยใช้เพลงหนังตะลุงซึ่งน่าสนใจมากตอนนี้ผมอยู่กับนักศึกษาที่เป็นตัวแทนที่ทำให้ผมเหนื่อยตอนนี้ครับกำลังหอบอยู่เนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าน้องเขาใช้วิธีการเต้นยังไงและทำไมต้องใช้เพลงนี้เพราะอะไรครับเดี๋ยวแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้ฟังก่อนครับ
สวัสดีครับผมนายพรพิพัฒน์หอแก้วนะครับ
ครับ
เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่2ครับเป็นตัวแทนของคณะพยาบาลมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ
เราใช้เพลงนี้เพราะอะไรครับ
เพลงนี้นะครับก็คือว่า ต้องเท้าความก่อนครับก่อนหน้านี้ครับมันมีแอปถูกไหมครับเป็นแอปพลิเคชันของ
ครับ ครับ
Heart Model ออนไลน์เราอะครับมีการประเมินสุขภาพในนั้น
ครับ
ซึ่งถึงทีนี้ครับเรามีการดูแลหัวใจถูกไหมครับ
ครับ
หัวใจแข็งแรงแล้วร่างกายเราก็ต้องแข็งแรงด้วยการออกกำลังกาย
ครับ
คณะพยาบาลนะครับก็เลยเลือกของจังหวะหนังตะลุง
ครับเป็นเพลงพื้นบ้าน
เป็นเพลงพื้นบ้านของภาคใต้อยู่แล้วครับก็เลยดึงเอาเอกลักษณ์ตรงนี้ของภาคใต้มาใช้ครับ
ครับ ครับ เพราะคนใต้ก็จะชอบเพลงภาคใต้ชอบหนังตะลุงเมื่อกี้อาจารย์
ใช่ครับ มันร้อยครับมันร้อย
มันร้อยเมื่อ
<laughs>
กี้ผมลองเต้นแล้วก็รู้สึกว่าว้าวมากตื่นเต้นมากเพราะนี่คือครั้งแรกของการเต้นเพลง
ครับ
แล้วก็เราคิดว่าการทำโครงการห้องเรียนวิศวกรสังคมตรงนี้ชาวบ้านได้ประโยชน์อะไรบ้างครับในมุมมองของเรา
ชาวบ้านก็ได้ประโยชน์ครับเพราะว่าการที่เราทำโครงการตัวนี้ครับมันส่งผลให้กับ
ครับ ครับ
ผู้ป่วยครับที่เขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังครับคือว่าเป็นการใช้กิจวัตรประจำวันของเขาอะครับ
ครับ ครับครับ
ก็พวกเบาหวานความดันไขมันอะไรพวกนี้ครับก็ได้หายไป
โอเคครับเมื่อกี้ผมลองไปเต้นมาแล้วนะครับสนุกมากเลยตอนนี้ยังหอบอยู่เลยแต่ว่าเดี๋ยวเราพักก่อนนะครับเรามาคุยกับเจ้าของโครงการก่อนครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แนะนำตัวเองหน่อยครับอาจารย์
ค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์กมลชนกทองเอียดนะคะ เจ้าของโครงการห้องเรียนวิศวกรสังคมค่ะ
ทีนี้อาจารย์ใช้กระบวนการวิศวกรสังคมในการดำเนินโครงการนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ในกระบวนการวิศวกรสังคมที่จะได้มาซึ่งปัญหาตะกี้เราคุยกันแล้วนะคะว่าทำไมเราถึงทำเรื่องนี้นะเราเห็นว่าชุมชนเนี่ยเกิดปัญหาตรงนี้
ครับ
ค่ะแล้วเราก็เลยใช้กระบวนการของวิศวกรสังคมในเรื่องแรกนะคะก็คือนักคิด
ครับอาจารย์
นักคิดเราใช้กระบวนการฟ้าประทาน
ครับ
ค่ะใช้กระบวนการฟ้าประทานแล้วก็นาฬิกาชีวิตต่อไปในเรื่องที่2ก็คือเรื่องของ
ครับ
นัก คิดนักสื่อสารของนักสื่อสารนะคะเราใช้นาฬิกาชีวิตเช่นเดียวกันแล้วก็ไทม์ไลน์
ครับ พัฒนาการทำลายกระบวนการ
พัฒนาการค่ะ
ครับ
อันนี้ทำให้นักศึกษาได้มองเห็นว่าอดีต เห็นคุณค่าของอดีตนะคะแล้วก็เห็น
ปัจจุบันครับครับ
ความเป็นอยู่ของปัจจุบันแล้วก็วางแผนในการที่จะปรับพัฒนาอนาคตให้มีคุณภาพ
ครับ ครับ ครับ
นะคะ ในเรื่องที่3ก็คือเรื่องของการทักษะการประสานเด็กเกิดกระบวนการสื่อสารแล้วสามารถที่จะเข้าไปแก้ปัญหาใช้กระบวนการในการแก้ปัญหาแล้วก็ปรับให้กับ
ครับ ครับ
ชุมชนเนี่ยดีขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เกิดในวันนี้ก็คือเรื่องของนวัตกรเราก็ใช้ โมเดล MIC
MIC Model ครับ
ใช่ MIC โมเดลค่ะแล้วเราก็ M modify
ครับ
เกิดกระบวนการแล้ว มาปรับ
ครับ
พัฒนา improve ก็คือพัฒนาแล้วก็
ครับ
create งานออกมาจนเกิดเป็น HMO Heart Model
อ๋อ อ๋อ Heart Model ของออนไลน์ครับ
ออนไลน์ ใช่เราจะมี 4 ประเด็นนะคะ
ครับ
ที่จะทำให้ คนที่เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยค่ะเกิดภาวะอาการสงบได้
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้จะมีเพียงแค่บอกว่าให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่นี้คือมีของอยู่ในมือเขาสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง
ครับครับ
เขาเรียกว่ามี สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดเพราะได้ทำอย่างต่อเนื่อง
ครับ
HMO ก็คือแอปพลิเคชันในการดูแล
ครับ สุขภาพของผู้ครับ
ใช่ค่ะเรื่องแรกก็เรื่องดื่มน้ำ
ครับ
ทุกคนสามารถเข้าไปแล้วก็คำนวณว่าตัวเองจะต้องดื่มน้ำในแต่ละวันเท่าไหร่
ครับ
นะคะ ดื่มน้ำออกกำลังกาย เรามีแอปพลิเคชันเหมือนกันค่ะ เราใช้ เขาเรียกว่าภูมิปัญญาหรือวัฒนธรรมของคนภาคใต้ก็คือใช้หนังตะลุง
อ๋อหนังตะลุงเพลงก็คือเป็นเพลงของพื้นถิ่นในหนัง
ใช่ นายหนังใช่นายหนังเป็นคนที่
ครับ
ร้องเพลงออกมานะคะแล้วในเนื้อนั้นนะคะก็จะพูดในเรื่องของรสหวานมันเค็มว่าควรจะกินอย่างไรแต่ตัวจังหวะเป็นเรื่องของ
ครับ อ๋อครับ ครับ
ตะลุงเพื่ออะไรเพื่อให้เหมือนคนใต้ค่ะพอได้ยินได้ฟังจำได้แม่น
ครับ ครับ
นะคะแล้วเขาก็จะได้เอาไปใช้
อ๋อ
ส่วนอีกเรื่องนึงอันนี้อยากขายมากเลยค่ะ
ครับ
ในเรื่องของการหายใจเพราะว่าเราเอาหลักการหายใจ เข้า1ส่วนออก2ส่วน
อ๋อ
มาใช้นายหนัง
มาใช้ในเพลง
มโนราในการฝึกการหายใจเหมือนชาวบ้านบอกว่า
อ๋อ
ชาตินอนไม่ค่อยหลับเลยครู
ครับ ครับ
ช่วยพืชได้บางฝึกตรงนี้เลยค่ะ
ครับ อาฝึกได้เลยครับ
พอฝึกแล้วคำตอบก็คือ เมื่อคืนหลับดีเลยเขาก็เอาไปใช้
ครับ ครับ
อีกเรื่องนึงคือเรื่องสุดท้ายก็คือรสหวานมันเค็มอันนี้เราก็มีแอปพลิเคชันนะคะ
ครับ ครับ
สามารถคำนวณว่าใน1วันคุณควรจะกิน โซเดียมหรือเกลือสักเท่าไหร่กินหวานสักเท่าไหร่
ครับ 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 ความรู้ตามสาขาวิชา ความเข้าใจในปัญหาในชุมชน และหัวใจในการออกแบบการพัฒนา คือจุดตั้งต้นของการเสริมสร้างผลผลิต ของเหล่าวิศวกรสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี จากทรัพยากรและภูมิปัญญาในท้องถิ่น สู่การแก้ไขต่อเติม เสริมสร้างมูลค่าที่จับต้องได้ เหล่านี้คือนวัตกรรมเพื่อชีวิตที่เริ่มต้นวันนี้ สู่การก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน ตลอดรายการของนี้เราได้เห็นนวัตกรรมเพื่อชีวิตสร้างสุขภาพกายสุขภาพใจสร้างชุมชนเข้มแข็งด้วยโครงการห้องเรียนวิศวกรสังคม เทปหน้าเราจะไปเจอกับโครงการห้องเรียนวิศวกรสังคมยังไงที่ไหนยังไงบ้าง เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ แต่วันนี้ขอจบรายการด้วยโครงการส่งเสริมสุขภาพของคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ
หัวใจแข็งแรง ดื่มน้ำ ออกกำลังกาย หายใจเป็น ลดความมันเค็ม